สวัสดีครับ พบกับ 1 Football Gamer ในวันนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะพาไปดูหลักๆในโหมด myClub นะครับ หลังจากที่มีการอัปเดตจากทางโคนามิเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านที่เล่นเกม PES 2020 ทราบดีนะครับว่า ในทุกๆวันพฤหัสนะครับของแต่ละสัปดาห์นะครับ ทางตัวเกมก็จะมีอัปเดตนะครับ สิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับในตัวเกมนะครับ ทั้ง myClub นะครับ ทั้งตัว Live Update รายชื่อนักกีฬานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในสัปดาห์นี้นะครับ จะมีอะไรมาใหม่นะครับใน myClub บ้างนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของ Special Agent หรือตัวนักเตะที่เราสามารถ เลือกเข้ามานะครับ อยู่ในทีมของเราได้นะครับ เรามาดูเลยนะครับใน myClub สัปดาห์นี้นะครับ ในส่วนของ Agent นะครับ มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เห็นนะครับ Special Agent นะครับ Iconic Moment นะครับ เป็นของ Manchester United นะครับ ก็เห็นจากรูป เบื้องต้นนะครับ Paul Scholes Beckham Ryan Giggs นะครับ โอ้โห 3 นักเตะดังในตำนานของ Manchester United นะครับ เราเข้าไปดูเลยครับว่าตัว Special Agent ในสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปดูโปรไฟล์นะครับ ดู Player นะครับ ไล่เลยนะครับ โอ้เราจะเห็นครับ จะมี เริ่มด้วยพลังสูงสุดนะครับ บอลดำ 92 เดวิด Beckham นะครับ มาดูพลังของ Beckham ครับ อันดับ 1 ของ Special Agent สัปดาห์นี้นะครับ ปีกขวา Beckham นะครับ ค่าพลัง 92 นะครับ โอ้โห ค่าพลังการบุกนะฮะ 90 นะฮะ การควบคุมบอล 90 ตัวเด่นนะครับ การส่งบอลนะฮะ 97 นะครับ lob pass 99 นะฮะ ในการส่งบอล ฟรีคิกนะครับ head kicking นะครับ 99 นะครับ โอ้โห ค่าพลังนี้แบบดุเดือดมากเลยนะฮะ และยังมีการปั่นโค้งนะครับ 96 นะครับ ค่าพลังสุดยอดมากเลยครับ กับอันดับ 1 ของ Special Agent นะครับ Iconic Moment สัปดาห์นี้นะครับ เดวิด Beckham นะครับ ปีกขวาบอลดำ 92 ต่อมานะครับ เป็นเดวิด DKR นะครับ เป็นการ์ดปกตินะครับ ผู้รักษาประตูนะครับ พลัง 90 นะฮะ การจับบอล 94 นะครับ การเคลียร์นะครับ บอล 93 นะครับ ปฏิกิริยานะครับ 98 นะครับ โอ้โห ต่อไปนะฮะพอสโค เป็น iconic นะครับ moment นะครับ iconic card นะครับ กองกลางพลัง 90 นะครับ ตัวเด่นๆจะเป็นตัว Loft Pass นะครับ 94 นะฮะ มีพลัง stamina 89 นะครับ ก็ตามสไตล์พอสโคครับ กองกลางดุดันนะฮะ พลังการยิงนะครับ 96 นะฮะ ถ้าเกิดใครจำได้นะครับพอสโคตอนที่ช่วง เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จะเป็นคนที่ยิงไกลได้ดีมากนะครับ ต่อมานะครับปีกซ้ายนะครับไลอัน Giggs นะครับ ค่าพลังไลอัน Giggs ของเรานะครับ จุดเด่นของไลอัน Giggs อย่างที่คนทราบดีนะฮะคือการเลี้ยงบอลนะครับ 94 นะครับ ที่เด่นๆ speed อยู่ที่ 90 นะครับ speed ต้นอยู่ที่ 93 นะครับ ถือว่ามีความเร็วพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคนอื่นๆนะครับ ก็จะมีตัวการ์ด ปกติของตัวเกมนะครับเอดิสันคาวานี่นะครับบอลดำ88 นะฮะ แล้วก็จะมีพวกบอลดำนะครับ ป็อกบา 88 นะครับ กองเต้นะฮะ หลักๆก็จะเป็นนักเตะที่อยู่ในเกาะอังกฤษนะครับ ในสัปดาห์นี้นะฮะ แล้วก็จะมี ส่วนของลีกอื่นๆนะครับ อย่างอิคาดี้นะครับ เดจองนะครับ บูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับค่าพลังนะครับบอลดำ85 นะครับ ก็นี่คือภาพรวมนะครับของ Special Agent ในสัปดาห์นี้นะครับ ของวันพฤหัสหลังจากที่มีการอัปเดตนะครับของจากทางโคนามิเมื่อเช้านี้นะครับ เป็น Iconic Moment Manchester United นะครับ มี 3 นักเตะในอดีตดาวดังนะครับ เดวิด Beckham บอลดำ 92 นะครับ พอลสโคนะครับ กองกลางบอลดำ 90 แล้วก็มีไรอัน Giggs ปีกซ้ายบอลดำ 89 นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับ อยากได้นักเตะนะครับ 3 คนนี้นะครับ ก็ใช้เพียงนะครับ เหรียญ myClub 100 เหรียญนะครับ ในการเปิด การ์ดนักเตะในแต่ละครั้งนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การอัปเดตตัว Special Agent นะครับ หลังจากที่มีการอัปเดตจากโคนามิเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะครับ ของวันที่ 30 เมษายนนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ กด ติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้กับ1 Football Gamer ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ